รัฐบาลจีนจัดระเบียบอย่างต่อเนื่องทำให้กองทุนจีนติดลบหนักสำหรับพี่ๆนักลงทุนที่ถือกองจีนเต็มพอร์ตควรจะถือต่อหรือตัดขาดทุนมาฟังกันค่ะ จากสถานการณ์หุ้นจีนที่ถูกกดดันจากหลายด้าน นักลงทุนถามกันเข้ามาเยอะเลยค่ะพี่ลีว่าถือกองจีนเต็มพอร์ตควรตัดขาดทุนหรือว่าถือต่อดีคะ
ค่ะคำถามนี้เราได้ยินมาเยอะเลยนะคะ เพราะว่านักลงทุนไทยนี่ถือเต็มพอร์ตจริงๆค่ะ เพราะว่ากองทุนจีนนะคะที่มาขายในบ้านเราตอนนี้มีทั้งหมดเกือบ100กองเลยค่ะ
โอ้เยอะมากทีเดียวค่ะ
ก็ 93 กองนะคะทีนี้ที่บอกว่าเยอะเนี่ยจริงๆหลายๆกองก็ซ้ำกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาขายทั้งกองธรรมดา แล้วก็มาขายในส่วนที่เป็น RMF แล้วก็ SSF ด้วย
อืม
แล้วก็อาจจะมีหลายคลาสนิดนึงนะคะ จ่ายปันผลไม่จ่ายปันผล แล้วก็กองจีนอย่างที่เราทราบเนี่ยมันมีหลายประเภท มีทั้ง A share S share แล้วก็หุ้นจีนที่ไปลงในทางสหรัฐนะคะ
อืม
ตลาดสหรัฐก็คือ
ค่ะ
ADR
ค่ะ
แล้วก็มีหุ้นจีนที่แนวเทคมาอีก แล้วก็มีกองที่เป็นETF เพราะฉะนั้นกองก็จะค่อนข้างเยอะมาก
อืม
แล้วก็มีความหลากหลาย ทีนี้ถามว่าตัดขาดทุนดีไหมเต็มพอร์ตนะคะ ต้องมาดูเป็นรายกองรายตัวค่ะน้องมุก เพราะว่า
ค่ะพี่ลี
อยู่ๆไปตัดขาดทุนหมดก็ไม่ไหวมั้งคะ เพราะว่าถือเต็มพอร์ตแล้วก็เยอะนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะขาดทุนกันเยอะเอานะคะ ทีนี้เราต้องมาดูเป็นรายกองรายตัวก่อนนะคะ ดูเหตุผล ของการถือแต่ละกองดูว่า มันมีที่มาที่ไปยังไง เพราะว่าสถานการณ์ที่ในเรื่องที่เราโดนกดดันในสถานการณ์ที่กองจีนเนี่ยทางการเขาออกมากำกับดูแลเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเริ่มจากกองที่เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆเป็นหลักนะคะที่เป็น
อืม
H share แล้วก็ ADR
ค่ะไล่มาเลยใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ เพราะว่าเวลาเขากำกับดูแลเนี่ยเขาไปกำกับดูแลคนที่โตแล้ว
อืม
ไปได้เปรียบในการแข่งขันกับคนอื่น
ค่ะ
หรือว่าอะไรที่มันมีผลกระทบต่อสังคม เพราะฉะนั้นหลักง่ายๆก็คือถ้าเป็นหุ้นใหญ่ๆ แล้วก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน H share ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหุ้นขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นระดับโลกเนี่ย พวกนี้จะได้รับผลกระทบนะคะ แล้วก็กลุ่มที่อยู่ใน ADR ก็คือจดทะเบียนอยู่ใน NASDAQ เป็นส่วนใหญ่ก็คือได้รับผลกระทบ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเป็นรายกองก่อนดีไหมคะว่าที่แบบ6เดือนเนี่ย
ค่ะอยากดูแล้วค่ะพี่ลี
แล้วก็1ปีย้อนหลังที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยกองไหนบวกกองไหนลบ เพราะว่ามันไม่ได้ลบทุกกอง
ค่ะ
และก็ไม่ได้บวกทุกกองนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนๆนะ
อืม
ในส่วนที่เป็น6เดือน ผลตอบแทน6เดือนย้อนหลังเนี่ย ผลตอบแทนที่เป็นบวกก็มีอยู่นะคะ น้องมกแล้วก็บวกเยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะพี่ลี
<laughs> ก็คือกองที่บวกเยอะเนี่ยกองบัวหลวงหุ้นจีน A share 9.35% นะคะ 6 เดือนย้อนหลัง แล้วก็ MFC China Equity ได้ 5.57 นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น MFC China Equity ซึ่งเขามีกองหลายๆประเภท นะคะ ก็เลยผลตอบแทนก็เรียงต่อกันมา แล้วก็มี United China A Share 5.55 นะคะ KTAM China A Share 4.18 นะคะ แล้วก็เป็น KTAM China A Share เหมือนกันนะคะ ที่เป็นกองเพื่อการเลี้ยงชีพนะคะ 4.14 แล้วก็ UOB Smart Greater China 3.55 แล้วก็ MFC China Equity 3.26 ก็ถ้าดูชื่อเนี่ย พวกที่ได้ผลตอบแทนดีเนี่ย จะเป็นประเภทที่เป็น A share เห็นไหมคะ
ค่ะพี่หลีใช่
แสดงว่ากลุ่ม A share ก็คือเป็นกลุ่มจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ
อืม
ค่ะ เซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นเนี่ย เขาไม่ได้รับผลกระทบค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปตัดขาดทุนอะไรเลยนะคะ <laughs> เพราะว่ากลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มบริโภคภายในประเทศ
ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นหุ้นที่ คนจีนเขาใช้จ่ายเขาลงทุนกันอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็จะไม่ได้รับผลกระทบ แต่อาจจะได้รับผลกระทบในเชิงต้องเรียกว่า sentiment ของตลาด
อืม
ทีนี้ถ้าเรามาดูผลตอบแทนที่ติดลบหนักๆบ้างนะคะ คนที่ได้รับผลกระทบจริงจังเนี่ยเป็นใครนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นพวกกลุ่มเทคนะคะ เป็นกอง BCAP China Technology นะคะ ได้ลบ 26.45 นะคะ United All China ลบ 19 นะคะ แล้วก็ไล่มาก็เป็น United All China เหมือนกัน ซึ่งเป็นกองประเภทเพื่อการเลี้ยงชีพของเขานะคะ ก็ลบใกล้เคียงกันนะคะ
อืม
แล้วก็มีทหารไทย China Opportunity ลบ 19% นะคะ ก็เป็นกองประเภทเดียวกันที่เป็นกอง RMF ก็ลบ 19 เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีLH Equity China ลบ 18% แล้วก็เป็นกองที่ประเภทสะสมมูลค่าจ่ายปันผล ซึ่งเป็นกองเดียวกันแต่เป็นคนละคลาส ก็ลบใกล้เคียงกันก็คือ 18.01% นะคะ แล้วก็มีกอง Tisco China ก็ลบ 17.62 ทีนี้ เรามาไล่เรียงชื่อกันดูของกองที่ลบเยอะเนี่ย จะเห็นว่ากลุ่มเทคเนี่ยโดนขาย
ใช่ค่ะ
เทขายหนักเลยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ลบถึง 26.45% อันนี้ก็นักลงทุนที่ถือกองประเภทนี้อยู่ก็ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบเยอะเลยเนาะจาก 6 เดือน
ค่ะพี่ลี
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เป็น All China ของค่าย UBS นะคะ ซึ่งมีการถือหุ้นจีนขนาดใหญ่นะคะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของChina Opportunity แล้วก็ทางของ LH ก็ถือหุ้นที่เป็น UBS เหมือนกัน ซึ่งเป็นหุ้นขนาดใหญ่ ถ้าเราดูในรอบ เอาตั้งแต่ต้นปีดีมากไหมคะน้องมุก
ค่ะดีค่ะอยากเห็นภาพใหญ่นิดนึงนะคะ
จะได้ เป็นภาพใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะว่าถ้าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยกองที่บวกเขาก็บวกเยอะอยู่นะคะ
ค่ะพี่ลี
กอง UOB Smart Greater China ได้ 11.76% ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กองGreater China ก็เป็นกองเดียวกันเนี่ยค่ะ 8.29 แล้วก็เป็นของไทยพาณิชย์นะคะ Machine Learning China All Share เนี่ยได้ 11.94 แล้วก็มีบัวหลวง A Share China Equity Index พวกนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับ A Share ที่เป็นบวกนะคะ ก็จะคล้ายๆกับผลตอบแทนในช่วง 6 เดือนเหมือนกัน ก็คือกลุ่มที่ได้ผลตอบแทนก็จะเป็นกลุ่ม A Share แต่ในส่วน 12 เดือนตั้งแต่ต้นปีเนี่ย UOB Smart Greater China ที่ได้เยอะสุดเนี่ย 11.76 เนี่ย ก็เกิดจากการถือหุ้นของเขาที่ไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าเขามีการถือหุ้นที่อยู่ในกลุ่มพลังงานค่อนข้างเยอะ อย่างที่เราทราบว่าประเทศจีนตอนนี้มีปัญหาเรื่องพลังงาน
อืม ค่ะ
นะคะ เพราะว่าถ่านหินเนี่ยราคาสูง แล้วก็ การนำเข้าเนี่ยมีปัญหา เพราะว่าทางการจีนกับทางต่างประเทศเนี่ยก็มีปัญหากันตั้งแต่เรื่องโควิดนะคะ โดยเฉพาะออสเตรเลียเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็มีความขัดแย้งกันในเรื่องของประเด็นเรื่องโควิดนะคะ เลยทำให้การนำเข้าจากออสเตรเลียเนี่ยเขาระงับไป
อืม
ทำให้ทางจีนเนี่ยยิ่งขาดแคลนหนัก แล้วก็ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คือเป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักของทางการจีนเลย เพราะว่าเขาไปควบคุมในเรื่องของ ราคาขายของ
อืม
เรื่องไฟฟ้า แต่ในขณะเดียวกันต้นทุนสูงขึ้น
ค่ะ
ทีนี้คนที่ผลิตเรื่องพลังงานไฟฟ้าเขาก็ไม่อยากจะผลิต เพราะว่าต้นทุนสูงแต่ขายได้ถูกนะคะ
อืม
ขายได้ในราคาจำกัด เพราะทางการเขาจำกัดในเรื่องราคา ก็เลยมีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้น มันก็ส่งผลให้กองทุนเนี่ย ที่เป็นหุ้นพลังงาน แล้วก็หุ้นถ่านหินเนี่ย ก็เลยได้รับอานิสงส์ราคาสูงขึ้นค่ะ
ค่ะ
กองนี้ก็เลยขึ้นมา
ค่ะ
11.76% นะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นกอง A share ตามปกติเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพลังงานมากนักนะคะ ก็เลย ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ก็แต่ที่ในส่วนที่ติดลบหนักๆ ก็จะเป็นเจ้าเดิมๆอะค่ะที่ติดลบหนักๆนะคะตั้งแต่
ค่ะ คล้ายๆกับครึ่งปีเลยไหมคะ
คล้ายๆกับครึ่งปีถูกต้องค่ะ เพราะก็เป็นกองเปิด BCAP China Technology ก็ลบไป 26.84 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็กองที่เป็นAll China แล้วก็ China Opportunity LH China พวกนี้ก็คือเป็นกองประเภทที่เรียกว่าได้รับผลกระทบเต็มๆจากการจัดระเบียบของทางการจีนค่ะ
ค่ะแล้วสถานการณ์แบบนี้นักลงทุนจะถือกองไหนเก็บกองไหนดีคะพี่หลี
ค่ะ ก็ถ้าจะถือไว้นะคะ ก็คือกอง A share นี่อย่าไปตัดขาดทุนนะคะ เพราะอย่างที่เราทราบว่ามันเน้นเรื่องการบริโภคในประเทศเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
อืม ค่ะ
สถานการณ์มันคลี่คลายแล้ว แล้วก็คนหายตกใจแล้ว คนก็กลับมาซื้อเหมือนเดิม เพราะว่าขนาดมีข่าวรุนแรง กองพวกนี้ก็ยังไม่ได้ตก
ยังเป็นบวก
ใช่ยังเป็นบวกไม่ได้ตกอะไรรุนแรง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ในเรื่องของหุ้นจีนเนี่ย พอ ทุกครั้งที่มีข่าวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะตกแรงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้พอสถานการณ์คลี่คลายเงินก็จะกลับมาใหม่ทีนี้ตัว A share นี่มันได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
ก็จะได้อานิสงส์ในเรื่องของ Fund Flow ที่จะกลับเข้ามาหลังจากที่สถานการณ์ต่างๆเริ่มคลี่คลายแล้วก็ถ้าหุ้นจีนมันถูกยังไง Fund Flow ก็จะกลับมาอยู่ดีอะค่ะเพราะว่าในเรื่องของ MSCI Inclusive ก็จะเป็นประเด็นหลักในเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
A share ก็ฟันธงว่าอย่าไปขายนะคะ <laughs> ก็ควรจะถือต่อแล้วก็นักลงทุนที่ถือในระยะกลางระยะยาวยิ่งเป็นการลงทุนที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับ A share นะคะค่ะ
งี้ซื้อเพิ่มได้ไหมคะพี่ลี
ซื้อเพิ่มก็ซื้อได้เลยเพราะว่าถือว่าหุ้นยังขึ้นมาไม่เยอะ
อืม
นะคะแล้วก็โอกาสเติบโตก็อย่างที่เราทราบประชากร
ค่ะ
1,400 ล้านคน นะคะแต่ทีเนี้ยการซื้อเพิ่มอ่ะอยากจะให้เลือกกองให้ดีนิดนึงนะคะเพราะว่ากองจีนก็จะมีหลากหลายประเภทนะคะมีทั้ง ETF
อืม
มีทั้งActive มีทั้ง Passive เพราะแล้วก็มีหลายตลาดทีนี้ถ้าเราจะเลือก A share แล้วเนี่ยมันก็จะมีหลายนโยบายอยู่ดีมันมีประเภท High Conviction มีประเภทที่แบบกระจายการลงทุน
ค่ะ
ซื้อหุ้นทีหลายร้อยตัวตามPassive ก็มีนะคะเพราะฉะนั้นให้มาดูในเรื่องของการเลือกหุ้นเลือก sector ก็จะดีกว่าค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของหุ้นกลุ่ม H share แล้วก็กลุ่มเทคโนโลยีที่ขาดทุนมาตั้งแต่ต้นปีนะคะอันนี้ควรจะตัดขาดทุนเลยไหมคะพี่หลี
คือนักลงทุนถ้ามีส่วนที่ถือครองหุ้นจีนเยอะนะคะอาจจะต้องลดสัดส่วนการลงทุนลง
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องตัดขาดทุนทั้งหมดนะคะอาจจะทยอยลดสัดส่วนไปแล้วก็เอาไปลงในตัวอื่นเพื่อให้การที่เอาไปลงตัวอื่นแล้วมีกำไรเนี่ยเอา มาลดผลขาดทุนของในส่วนนี้นะคะเพราะว่าการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีหรือหุ้น H share หุ้น ADR ของจีนเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ก็ยังคลุมเครืออยู่
อืม
ยังไม่จบเสียทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่นักลงทุนที่ถือระยะกลางระยะยาวเนี่ยเขาเริ่มสะสมได้แล้วสำหรับคนที่ยังไม่มีการลงทุนในตรงนี้มากนักนะคะแต่คนที่มีเยอะแล้วเนี่ยถ้าสัดส่วนตรงนี้เยอะแล้วก็ขาดทุนเยอะเนี่ยอยากจะให้ลดสัดส่วนลงแล้วก็ไปหาโอกาสการลงทุนอื่นด้วยนะคะแต่ถามว่าถือระยะกลางระยะยาวได้ไหมก็ถือว่าสามารถถือได้นะคะเพราะว่าหุ้นเหล่านี้โดยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไร
ได้ยินอย่างนี้แล้วก็สบายใจขึ้นเลยค่ะพี่หลี
ใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาการเคลื่อนไหวของราคาในแต่ละช่วงแต่ละตอนเนี่ยมันก็สร้างความตระหนกตกใจให้กับนักลงทุนเหมือนกันเนาะแต่ทีนี้ถ้าเราสามารถถือครองในระยะกลางระยะยาวได้เนี่ยให้พ้นในช่วงข่าวร้ายนะคะแล้วก็ในช่วงของความผันผวนได้เนี่ยสุดท้ายหุ้นมันก็จะกลับมาสู่พื้นฐานของเขาเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านใดนะคะที่มีกองทุนจีนเต็มพอร์ตสามารถนำมาปรึกษาเราได้เพื่อจัดสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะสม อย่าลืมแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ @Wealth Republic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้านสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ลีมากนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ